ตอนนี้มืดครึ้มนะคะ ฝนกำลังตกลงมานะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตรงกับวันเสาร์เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แอดมินมีแนวทางของอาจารย์หมูทองนะคะ สามตัวเน้นๆให้เลยนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ สามตัวตรงเลยนะคะ งวดที่แล้วใครที่โชคดี แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตัวเลขของอาจารย์เซียนขารอทำพิธีวันที่ สิบสอง นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดอาจารย์ให้มาแล้วแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะเนาะ ส่วนวันนี้นะคะ แนวทางของอาจารย์หมูทองของหมูทองนะคะ ที่แอดจะเอามาแบ่งปันนะคะ สถิติก็คือเข้ามาตลอดเลยนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง คู่นะคะ สิบสอง สิบสาม คู่ สิบสอง คู่นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่แอดดูนะคะ คือสถิตินี่เข้ามาตลอดเลยนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ให้กับท่านผู้ชมนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนให้กำลังใจทิพย์นาคานะคะ แอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆที่ดังๆเด็ดๆมาให้มาฝากท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ท่านไม่ต้องออกไปให้เหนื่อยนะคะ เดี๋ยวแอดจะนำเสนอเอามาแบ่งปันนะคะ เป็นสะพานบุญเอามาให้กับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทิพย์นาคาด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ แอดจะหาตัวเลขมาให้ ถ้าเกิดแอดมั่นใจแล้วแอดก็จะเอามาลงให้นะคะ เหมือนกันกับคลิปนี้เลยนะคะ อาจารย์หมูทองของหมูทองนะคะ แอดก็มั่นใจนะคะว่าตัวเลขที่แอดจะเอามานำเสนอในวันนี้ ก็มันถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะ แอดก็เลยจะเอามาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขของหมูทองนะคะ สามตัวเน้นๆนะคะ สามตัวตรงบนนะคะ ชุดตัวเน้นเลยนะคะ สามตัวเน้นก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า แปด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า นั่นคือตัวเน้นตัวรอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด นะคะ ท่านผู้ชมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ มีไม่เยอะนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ แอดก็อยากเอามานำเสนอจริงๆนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ลองหยิบจับหาลอตเตอรี่เอาไว้นะคะ เผื่อจะมีโชคนะคะ ก่อน จะจบคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะมีโชคมีชัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆหมานๆนะคะแล้วก็โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอสวัสดีค่ะ